คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นด้วยเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลาน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อพารวย เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลข การเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยและลาวพัฒนานะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ยัง มีแค่ฮานอยเนาะแล้วก็ รอบต่างๆนะครับ ส่วนจันทร์ถึงศุกร์ก็ยังมี หลายอย่างเนาะจะเป็นหุ้นอะไรก็แล้วแต่เนาะ สำหรับลาวพัฒนาก็จะมีจันทร์พุธศุกร์นะครับ พบกันในรอบของวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่แล้วเบิ้ลกระจายมาดูว่าอาทิตย์นี้จะเบิ้ลไหมนะครับมาลุ้นกันนะครับ มาสรุปแนวทางของวันที่สี่กันครับ สำหรับวันเสาร์ที่สี่นะครับเฉพาะกิจนะครับ บนมาเจ็ดเก้าศูนย์ ล่างมาเจ็ดสองเนาะ เอ้ยเจ็ดหกศูนย์นะครับ ขออภัยครับมาเจ็ดหกศูนย์นะครับ ล่างมาเจ็ดสองนะครับเจ็ดสองเราก็มาตัวกลับเนาะสองเจ็ดนะครับ หกศูนย์ก็หลุดไปนะครับมาเจ็ดสองเนาะ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับบนมาแปดหนึ่งสี่นะครับ ล่างมาเบิ้ลครับเจ็ดเจ็ดสายเบิ้ล หนึ่งสี่เราก็มาตัวกลับสี่หนึ่งนะครับ เจ็ดเจ็ดเราก็ มานะครับเจ็ดเจ็ดมีให้เนาะ ถัดมาเป็นฮานอยปกติ แม่สองวันนะนะฮานอยปกติ ฮานอยรัฐบาลนี่หลุดมาสองวันนะนะ หลุดสองวันแล้ว เมื่อวานนี่วางอยู่นะนะครับวางหมดเลยเมื่อวานเนี้ย แม่สี่หกหกสี่ก็วางเมื่อวานนี้วางหมดเลยนะครับ หลุดไปนะครับ ปิดท้ายด้วยฮานอย วี ไอ พี นะครับบนมาเบิ้ลหน้าครับสามสามหกล่างมา ห้าศูนย์ ห้าศูนย์แล้วมาตัวกลับครับศูนย์ห้าครับ อ่ะ ก็ยังเข้าบ้างนะครับ ก็ยังเดินอยู่นะครับ สูตรยังเดินอยู่นะครับ ก็มาสี่ นะครับ มาสี่หนีสี่นะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ครึ่งครึ่งเนาะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็ยินดีกับคนที่เฮงที่ปังแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่บอกครับ หวยมีเข้ามีหลุดเนาะ วันหลุดก็หลุดอย่างหวยวันเสาร์เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างจะ ยากครับ จับยากหวยวันเสาร์เนาะ มาพบแนวทางของวันที่ห้านะครับ เป็นวันอาทิตย์ หวยวันอาทิตย์ครับ อาจจะเบิ้ล หรือไม่เบิ้ล ก็ มาลุ้นกันครับ ให้เบิ้ลไว้สามชุดนะครับ ส่วนเด่นอะไรต่างๆนี่ก็สายรูดสายวิ่งก็ลองดูนะครับ ส่วน ตัวเจาะเราก็เหมือนเดิมครับ หวยน่าจะมาประมาณนี้ครับ พรุ่งนี้ยังไงก็ลอง ดูนะครับ เสี่ยงโชคกันนะครับ สำหรับในกลุ่มก็ยังมีชุด นอกตารางกลุ่ม วี ไอ พี เรานะครับ ถ้าสมาชิกอยู่ในกลุ่มนะครับ จะมีชุดนอกตารางให้เนาะหนึ่งชุดนะครับ มีอยู่เก้าชุดเนาะ มีอยู่เก้าหางให้เนาะตัวกันนะครับ ก็ยังไงก็พิจารณาดูนะครับ ลองดูครับ เอฟ ซี ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ใน YouTube นะครับเนาะ ขอฝาก YouTube พ่อพารวยนะครับ ช่วงนี้ก็ อุปสรรคเรื่องโควิดครับ ต้องดูแล ลูกหน่อยสองคนโอ้ครับ ก็ลำบากแน่บ่ได้ มาซอยในช่วงเนาะช่วงกำลังออกรางวัลบ่ได้มาซอย เอฟ ซี เลย แต่ก็จะพยายามครับผม จะพยายามมา ให้ทันเนาะครับเนาะ เสร็จภารกิจก็จะรีบมาแล้วกันเนาะ จากนั้นก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ อ่ะเสร็จภารกิจแล้วเราก็มาลุ้นกันต่อพรุ่งนี้รอบหวยวันอาทิตย์นะครับ ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับ เดี๋ยวพบกันช่วงหวยออกนอกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ